สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาตามกันต่อนะครับกับสูตรหลัก10ล่างนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรที่เข้ามา เลขล่างก็เหลือสูตรนี้นะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ งวดที่แล้วเราลงเป็นคู่ชุดนะครับเพราะว่าตัวเลข5ตัวนะครับ ผลปรากฏว่า ตัวที่เทียบชนผิดนะครับสูตรนี้ยังเดินต่อนะครับ <coughs> ผลรางวัลที่ออกของงวดที่แล้วก็คือ38นะครับ2ตัวล่าง หลัก10ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข3นะครับ สถิติของสูตรนี้ก็ยังไม่ผิดนะครับเข้ามาจากงวดแรกนะครับที่ออก18นะครับ18 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12งวดติดแต่ว่าตัวเลข5ตัวนะครับอาจจะเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวเรามีสูตรใหม่นะครับที่จะมา เทียบชน ให้ใหม่นะครับในงวดนี้นะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ เอาสูตรเปลี่ยนสูตรนะครับ <coughs> สูตรหนึ่งผิดเราก็พักไปก่อนนะครับเอาสูตรที่เข้ามาพิจารณากันต่อนะครับในงวดต่อไป แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตไม่มีใครทราบว่ามันจะออกตัวไหนนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมจะนำไปใช้ก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดนะครับการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู2สูตรเทียบชนหลัก10ล่างสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็2ตำแหน่งนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับ เป็นตัวเลข5ตัวนะครับ งวดแรกเข้ามาที่งวดที่ออก18นะครับ14นะครับเลข145เลข4 17นะครับเลข129นะครับเลข2 70นะครับ69แล้วก็23นะครับ 7 9นะครับเลข7 9 0นะครับแล้วก็8 3แล้วก็งวดที่ผ่านมา38นะครับ เข้ามาก็เป็น12งวดของสถิตินะครับ2ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับก็มี หลักแสนบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ หลักแสนนะครับหลักแสนของงวดนี้ก็คือเลข3นะครับ ร้อยหน้าคอ1ก็คือเลข6นะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ602หลักร้อยเลขหน้าคือเลข6บวกกันก็จะได้เลข9นะครับ3บวก6เป็น9สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ9เพิ่ม3เป็น12นะครับ12เพิ่ม3เป็น15 15เพิ่ม3เป็น18 18เพิ่ม3เป็น21นะครับได้เลข1จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก10ล่างนะครับจะเดินต่อหรือเปล่าสำหรับสูตรนี้นะครับ ส่วนสูตรที่เราจะเอามาเทียบชนนะครับ สถิติก็ยังไม่ยาวนะครับเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก70นะครับ 3ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูนะครับงวดแรกนะครับ3บวก1เป็น4แล้วก็4บวก4ได้เลข8นะครับเป็น8นับเพิ่มไปนะครับนับเรียงไปอีก3ตัวเป็น4ตัวนะครับทั้งหมด8โทษทีครับ ลบนะครับตัวแรกลบ1นะครับ แล้วก็บวก2บวก1นะครับ ลบ1เหลือ7นะครับ7บวก2ได้9 9บวก1ได้10เนี่ย ก็คือ0นะครับเอาตัวท้าย8 7 9 0นะครับตัวแรกลบ1นะครับ8 7 9 0นะครับตัวที่ชนนะครับงวดนี้เทียบชนกันจากงวดที่ออก70เหมือนกันนะครับ งวดที่ออก70นะครับตัวที่ชนก็จะมีอยู่2ตัวนะครับ ก็คือเลข7กับเลข0นะครับ ผลรางวัลที่ออก70นะครับ เลข7นะครับเข้ามาที่ หลัก10นะครับ เป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับ เลข7งวดต่อมานะครับงวดที่2 6บวก2เป็น8นะครับ8บวก7เป็น15ได้5 4 6 7นะครับตัวแรกลบ1นะครับตัวแรก ชนกันที่6กับ5นะครับผลรางวัลที่ออก6 9ตัวที่เข้ามานะครับหลัก10คือเลข6นะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก8บวก5นะครับเป็น13 3 2 4 5ชนกันที่2กับ3นะครับงวดนี้ ผลรางวัลที่ออก2 3นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2นะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก5เป็น11 11บวก5เป็น16นะครับได้เลข6ลด1นะครับตัวแรก แล้วก็บวก2นะครับแล้วก็บวก1นะครับได้6 5 7 8งวดนี้ชนกันที่7กับ6นะครับ2ตัว ผลรางวัลที่ออก7 9ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข7งวดต่อมานะครับ4บวก2เป็น6นะครับ6บวก3ได้9 9 8 0 1นะครับงวดนี้ชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลที่ออก90เลข9นะครับเข้ามาที่หลัก10นะครับ หลัก10ล่าง งวดต่อมานะครับ0บวก0บวก7นะครับได้เลข7 7 6 8 9ชนกันที่8กับ6นะครับ2ตัวนะครับงวดนี้ผลรางวัลที่ออก83หลัก10คือเลข8นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ8บวก4เป็น12 12บวก9เป็น21นะครับได้เลข1 11ลบ1เหลือ10นะครับ10บวก2ได้2แล้วก็12บวก1ได้13นะครับเอาตัวท้ายนะครับได้1 0 2 3นะครับวันนี้ชนกันที่3กับ0นะครับ2ตัว ผลรางวัลที่ออก38นะครับตัวที่เข้ามาหลัก10นะครับคือ เลข3นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่ เดี๋ยวจะบอกว่างวดที่แล้วทำไมไม่เข้านะครับไม่เห็นอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่เทียบชนกับสูตรเก่าสูตรเก่าก็คือสูตรนี้นะครับสูตรนี้ อันนี้เป็นสูตรใหม่เอามาเทียบชนใหม่เพราะว่า คู่สูตรที่เอามาเทียบชนของ สูตรนี้ผิดนะครับงวดที่แล้ว เรามาดูของงวดนี้นะครับ6บวก9เป็น15 15บวก8นะครับ เป็น23 ได้เลข3นะครับตัวแรกลบนะครับ3ลบ1เหลือ2นะครับลบ1บวก2แล้วก็บวก1นะครับ2บวก2ได้4 4บวก1ได้5นะครับ ได้3 2 4 5นะครับสูตรนี้ตัวไหนจะมานะครับ จะมีมาหรือเปล่านะครับ1พยนะครับ6 4นะครับเรามารอลุ้น <coughs> อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดแรกนะครับที่ลง ถ้าเรามาดูตัวชนนะครับงวดนี้2สูตรจะชนกันที่ตัวไหน เลข3นะครับไม่มีนะครับเลข2นะครับ ตัวแรกชนกันที่เลข2เลข4ไม่มีเลข5นะครับ ชนกันที่เลข2กับเลข5นะครับ2ตัวนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับเป็น สูตรหลัก10นะครับหลัก10ล่างนะครับเป็น2สูตรเทียบชนหลัก10ล่าง งวดนี้ชนกันที่2กับ5นะครับสถิติก็1 2 3 4 5 6 7นะครับ7งวดนะครับสถิติของสูตรนะครับ งวดนี้จะ <coughs> เดินต่อหรือเปล่านะครับ เมื่อวานหลายท่านก็เข้าใจผิดนะครับคิดว่าผมจับผิดนะครับคู่นี้นะครับ ที่ลงสูตรเทียบชน2สูตรหลักหน่วยล่างนะครับชนกันที่เลข6นะครับ ที่จับไว้นี่คือจับไว้ก่อนหน้านี้นะครับจับไว้ก่อนสูตรที่จะลง2สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างเลข6นะครับ ถ้าไม่ได้ดูทุกคลิปก็อาจจะสับสนนะครับแต่ท่านที่ตามทุกคลิปนะครับดูช่องผมต้องดูทุกคลิปนะครับจะได้เข้าใจนะครับ ก็คือจับไว้กับสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งนะครับ สูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ <coughs> ก็คือสูตรนี้นะครับ90นะครับ สูตรนี้สูตรเก่านะครับลงงวดที่แล้วได้7กับ8เข้ามาที่เลข8นะครับ งวดนี้ได้9กับ0นะครับงวดนี้ได้9กับ0แล้วก็ สูตรนี้ <coughs> 5กับ6งวดที่แล้วผิดนะครับ แต่ที่เอามาลงงวดนี้ก็เห็นว่ามันตรงกับสูตรหลัก10นะครับหลัก10ที่ได้4 5 6นะครับ4 5 6แล้วก็สูตรเลขวิ่งตัวเดียว งวดที่แล้วผิดนะครับ แต่งวดนี้ที่เอามาลงก็เห็นว่ามันตรงกับสูตรหลัก10นะครับก็เลย คิดว่าวางที่จับคู่ ให้นะครับหลัก10หลัก10ก็คือสูตรเก่าเดินดีนะครับสูตรก่อนนะ สูตรเก่าจากงวดที่แล้วที่เข้ามานะครับ ก็ เอามาวางเป็นตัวหลักนะครับก็คือสูตรนี้ สถิติเลข3ตัวยังไม่ผิดนะครับเข้ามา9งวดติด แล้วก็งวดที่ผ่านมาได้3 4 5นะครับเข้ามาที่เลข3งวดนี้ได้4 5 6นะครับก็เลยวางหลัก10ไว้ที่4 5 6นะครับ แล้วก็เลข0นี่เป็น2สูตรเทียบชนนะครับในคลิปต่อมานะครับชน2สูตรชนกันที่เลข0แล้วก็คลิปเมื่อวานนี้ชนกันที่เลข6นะครับและที่จับให้นะครับ40 50 60 49 59 69ก็คือจับจาก สูตรเลขเด่นนะครับก็คิดว่าสูตรเลขเด่น9กับ0นะครับอาจจะมาที่ หลักหน่วยนะครับเพราะว่าเลข0นี้ไปชนกับสูตรหลักหน่วยนะครับได้เลข0ก็เลยวาง เลข0กับเลข9ไว้ที่หลักหน่วยนะครับส่วนเลข4นี้วางไว้ที่หลัก10นะครับ แล้วก็5กับ6ก็มาชนกับสูตรหลัก10นะครับก็เลยวางไว้ที่หลัก10นะครับอันนี้คาดคะเนนะครับคิดว่านะครับอันนี้ที่จับคู่ให้แบบนี้นะครับ ท่านที่เพิ่งมาดูคลิปเมื่อวานก็อาจจะสับสนนะครับว่าอ้าว คำนวณได้เลข6แล้วทำไมไปใส่เลข9นะครับมันต้องเป็น4 6 4 9จริงๆเมื่อวานไม่ได้จับคู่ให้นะครับเพียงให้บอกว่า ให้ยืนหลัก10ที่4 5 6นะครับท่านก็ไปจับเองนะครับอันนี้คือจับไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้จับนะครับเดี๋ยวจะมารวบรวมสรุปแล้วก็จะมาจับให้อีกทีนะครับหรือว่าชอบ คู่ไหนตัวไหนก็ให้ไปจับเองนะครับจับเองก่อนอันนี้คือจับไว้กับสูตรเลขเด่นนะครับหรือจะจับกับชุดนี้นะครับที่ ของคลิปนี้นะครับชนกันที่ เลข2กับเลข5นะครับมีเลข2เข้ามาแทรกนะครับหลัก10นะครับ หลัก10นะครับตอนนี้ หลัก10ล่างถ้าตามสูตรนี้ก็มีเลข2นะครับเข้ามาแทรกตัวที่ชนก็คือเลข5นะครับในสูตรนี้ ตัวที่ชนนะครับ ตัวชนจะมาไหมหรือว่าเลข2นะครับจะมา หรือว่าเลข4นะครับ ในนี้ <coughs> ก็จะมีเลข2นะครับเข้ามาแทรกนะครับเป็น4ตัว ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองไปจับดูนะครับส่วนหลักหน่วยก็ ยังเป็น2ตัวนี้นะครับจะเป็น2ตัวนี้ตัวเด่นนะครับก็มี0กับ6นะครับยังเป็น0กับ6อยู่ก็ลองไปจับดูเลข2ก็อาจจะเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้เพิ่มใหม่นะครับ ไม่สับสนนะครับถ้าดูทุกคลิปก็อาจก็ไม่อาจนะครับก็จะไม่สับสน แต่บางท่านที่ไม่ได้ดูทุกคลิปก็อาจจะสับสนนะครับ ก็คือ สูตร2สูตรนี้ชนกันที่เลข2กับเลข5นะครับหลัก10อันนี้เพิ่มเข้ามาก็จะมีเลข2นะครับ มาแทรกนะครับก็ลองจับดูนะครับ ก็จะมี2 4 5 6นะครับตอนนี้ แล้ววันสรุปจะมีตัวไหนถูกเบียดออกหรือเปล่านะครับ ตัวไหนจะแทรกเข้ามานะครับ แต่หลักหน่วยก็ยังเน้นไปที่0กับ6นะครับก็ลองจับดูนะครับ2 0 2 6นะครับ4 0 4 6 50 56นะครับ60 66นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ สุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะมารวบรวมให้ดูภาพรวมทั้งหมดนะครับก็จะสรุปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีเวลานะครับก็ยังมีเวลาอีกหลายวันและก็ยังมีสูตรที่จะลงให้ดูเพิ่มเติมนะครับค่อยๆวิเคราะห์กันไปนะครับดูไปหลายๆสูตรแล้วก็ไปเปรียบเทียบนะครับเป็นแนวทาง หรือ ชอบตัวไหนก็จัดไปตามที่เราชอบนะครับเอาตามที่เราชอบถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ